สวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องไอเดียลงทุนนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลภาพรวมตลาดหุ้นสหรัฐกันครับ หลังปิดทำการวันที่ 23 กรกฎาคม 2025 ข้อมูลนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยนะครับ ทั้งข่าวตลาด ผลประกอบการ แล้วก็มีเรื่องนโยบายสำคัญสำคัญด้วย
สวัสดีค่ะ ก็ภาพรวมวันนี้ต้องบอกว่าคึกคักพอสมควรเลยนะคะ ดัชนีหลักๆ อย่าง S&P 500 แล้วก็ NASDAQ เนี่ยทำจุดสูงสุดใหม่กันไปอีกแล้ว ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากข่าวดีเรื่องข้อตกลงการค้าระหว่างสหรัฐกับญี่ปุ่นนะคะ ที่ดูเหมือนว่าจะช่วยคลายความกังวลเรื่องภาษีนำเข้าไปได้พอสมควรเลยค่ะ
อ๋อครับ ประเด็นข้อตกลงการค้านี้เองที่เป็นเหมือนปัจจัยบวกสำคัญ เห็นว่าช่วยลดภาษีนำเข้าจากญี่ปุ่นเหลือแค่ 15%เองแหละครับ จากที่ตอนแรกกลัวกันว่าจะไปถึง 25%
ใช่ค่ะ ใช่ ตัวเลขนี้แหละค่ะ พอมันออกมาแบบนี้บรรยากาศมันก็เลยดูผ่อนคลายขึ้นเยอะเลย มันก็ช่วยลดความกังวลเรื่องผลกระทบต่อกำไรบริษัทไปได้มากเหมือนกันนะคะ
แบบนี้ตลาดก็เลยตอบรับในทางบวกสิครับ
ถูกต้องค่ะ ส่งผลให้ตลาดโดยรวมเนี่ยปรับตัวขึ้นได้ดีเลย อย่างดัชนี S&P 500 นี่บวกไป 0.8%เลยนะคะทำสถิติสูงสุดใหม่นี่เป็นวันที่ 4 ติดต่อกันแล้วด้วย
โอ้โห 4 วันติด
ค่ะ ส่วน NASDAQ ก็ไม่น้อยหน้านะ บวกไป 0.6%อันนี้ก็ทำสถิติใหม่เป็นครั้งที่ 7 ในรอบ 8 วันทำการล่าสุด
NASDAQ ก็แรงต่อเนื่องเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ที่แรงสุดวันนี้น่าจะเป็นดาวโจนส์นะคะ บวกไป 1.1%คิดเป็นจุดก็ 500 กว่าจุดเลย ตอนนี้ก็ถือว่าใกล้จะทำสถิติสูงสุดใหม่เต็มทีแล้วค่ะสำหรับดาวโจนส์
เข้าใจเลยครับ พอมีข่าวดีเรื่องภาษีแบบนี้ หุ้นกลุ่มยานยนต์นี่เห็นชัดเลยนะครับว่ามาแรงเป็นพิเศษ อย่าง Toyota ตัว TM กับ Honda HMC ที่เทรดในสหรัฐนี่พุ่งไปกว่า 13%เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ พุ่งแรงมากทั้ง TM ทั้ง HMC บวกเกิน 13%แล้วก็มี Stellantis หรือ STLA ก็บวกไป 12%แล้วก็ General Motors GM ก็บวกตามมา 9%ค่ะ กลุ่มยานยนต์นี้รับข่าวบวกไปเต็ม ๆ เลย
ครับผม แล้วถ้าเจาะดูเป็นรายตัวใน S&P 500ล่ะครับ มีตัวไหนเด่นๆ บ้างทั้งฝั่งบวกฝั่งลบ
ได้ค่ะ ถ้าดูฝั่งบวกที่เด่ง ๆ เลยนะคะ ก็มี Lamb Weston ตัวย่อ LW ค่ะ อันนี้เป็นผู้ผลิตมันฝรั่งแช่แข็ง หุ้นพุ่งแรงมาก 16.3%เลย
โห มันฝรั่งแช่แข็ง ทำไมขึ้นแรงขนาดนั้นครับ
คือผลประกอบการเขาออกมาดีเกินคาดมาก ๆ ค่ะ แล้วก็มีประกาศแผนลดพนักงานด้วยประมาณ 4%เขาคาดว่าจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้ปีละ 250 ล้านดอลลาร์ ภายในปีงบประมาณ 2028 นะคะ
อ๋อ ลดต้นทุนด้วย ผลประกอบการก็ดีด้วย ตลาดเลยชอบ
ใช่ค่ะ แล้วก็มี GE Vernova หรือ GEV อันนี้บวกไป 14.6%ผลประกอบการ Q2 ก็ดีเกินคาดเหมือนกัน แล้วเขาก็คาดการณ์ว่าผลกระทบจากภาษีกับเงินเฟ้อทั้งปีเนี่ย น่าจะอยู่ใกล้ๆกรอบล่างที่เคยประเมินไว้
ครับผม
อีกตัวที่บวกแรงคือ Baker Hughes ค่ะ BKR บวกไป 11.6%รายได้กำไร Q2 ดีเกินคาดเหมือนกัน ตัวนี้ได้ประโยชน์จากคำสั่งซื้อที่เกี่ยวกับศูนย์ข้อมูลหรือ Data Center ด้วยค่ะ
Data Center นี่มาแรงจริง ๆ นะครับช่วงนี้
ใช่ค่ะ เป็นธีมการลงทุนที่น่าสนใจเลย
แล้วฝั่งลบมีตัวไหนน่ากังวลบ้างครับ
เลยนะคะ
อ้าวทำไมล่ะครับ เห็นว่า Q2 ก็ดีกว่าคาดไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ Q2 ดีกว่าคาดแต่ว่าแนวโน้มที่เขาให้ไว้สำหรับ Q3 อะค่ะ มันดูอ่อนแอ หลักๆ ก็โดนกดดันจากนโยบายภาษีของสหรัฐ แล้วก็เรื่องเครดิตภาษีพลังงานสะอาดที่มันหมดอายุไปอะค่ะ
อ๋อ เป็นเรื่องแนวโน้มในอนาคต
ค่ะ แล้วก็มี Fiserv ตัว FI อันนี้ก็ลบไป 13.9%ตัวนี้ผลประกอบการ Q2 ก็ดีกว่าคาดนะ แต่ว่าเขาปรับลดคาดการกำไรทั้งปีลง นักลงทุนก็เลยกังวลเรื่องการเติบโตของแพลตฟอร์ม Clover ของเขา ที่อาจจะชะลอตัวลงอะค่ะ
ครับผม เข้าใจได้ครับ
แต่ว่าตัวที่ดิฉันว่าน่าจับตาเป็นพิเศษเลยในฝั่งลบก็คือ Texas Instruments ค่ะ TXN
TXN เหรอครับ เห็นว่าลงหนักเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ร่วงไป 13.3%เลย เหตุผลก็คือเขาคาดการกำไร Q3 ออกมาอ่อนแอกว่าที่ตลาดคาดไว้เยอะ แล้วก็ยังแสดงความกังวลเกี่ยวกับตลาดรถยนต์ที่ยังดูซบเซาอยู่ บวกกับความไม่แน่นอนเรื่องภาษีที่ยังประเมินผลกระทบได้ไม่ชัดเจน
โห ลงหนักขนาดนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมไหมครับ
มีค่ะ แหล่งข่าวจาก Bloomberg Tech เขาถึงก็บอกว่า นี่เป็นการร่วงลงหนักที่สุดในวันเดียว ของหุ้น TXN นับตั้งแต่ปี 2008 เลยนะคะ
โห ตั้งแต่ปี 2008 เลยเหรอครับ นานมาก
ใช่ค่ะ แล้วการที่ TXN ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตชิปให้กับหลากหลายอุตสาหกรรมมาก ๆ เนี่ย ออกมาส่งสัญญาณแบบนี้ มันน่าสนใจนะคะ เพราะมันอาจจะเป็นเหมือนที่เขาเรียกกันว่านกขมิ้นในเหมืองถ่านหินนะคะ คือมันอาจจะบ่งบอกว่าความต้องการในภาคอุตสาหกรรมจริง ๆ เนี่ย มันอาจจะชะลอตัวกว่าที่ดัชนีหลัก ๆกำลังแสดงออกมาก็ได้
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ คือตลาดรวมอาจจะดูดีทำนิวไฮแต่พอเจาะลึกลงไปในบางอุตสาหกรรม อย่างที่ TXN ชี้ไปที่ยานยนต์ หรือการประเมินผลกระทบภาษีไม่ได้ มันก็มีสัญญาณเตือนซ่อนอยู่
ใช่ค่ะ มันสะท้อนความไม่แน่นอนในภาพรวมได้ดีเลยค่ะ
แล้วทางเทคนิคมีแนวรับแนวต้านที่น่าสนใจไหมครับสำหรับ TXN
172 ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านจะอยู่ที่ 206 ดอลลาร์ แล้วก็ 220 ดอลลาร์ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลครับ ทีนี้นอกจากความเคลื่อนไหวของตลาดโดยรวมแล้ว อีกปัจจัยที่ทุกคนจับตาก็คือผลประกอบการของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่หรือ Big Tech ซึ่งก็มีทยอยประกาศออกมาแล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ก็มีหลายตัวเลย เริ่มที่ Alphabet หรือ Google ก่อนนะคะ อันนี้เขาประกาศหลังตลาดปิดเมื่อคืน ผลงาน Q2 ออกมาดีกว่าคาดค่ะ รายได้โต 14%เมื่อเทียบกับปีก่อนอยู่ที่ 6.43 พันล้านดอลลาร์ กำไรสุทธิก็ดีอยู่ที่ 28.2 พันล้านดอลลาร์
โต 14%ถือว่าดีเลยนะครับ อะไรเป็นแรงหนุนหลักครับ
แรงหนุนสำคัญเลยมาจากธุรกิจคลาวด์ค่ะ โตถึง 32%เลยทีเดียว แล้วก็ธุรกิจ Search ดั้งเดิมก็ยังโตได้ดีนะคะ โต 12%
คลาวด์นี่โตแรงจริง
ใช่ค่ะ แล้ว CEO คุณซุนดาพีชายก็ยังบอกด้วยนะคะว่า ตอนนี้ AI เนี่ยกำลังส่งผลบวกต่อทุกส่วนธุรกิจของเขาเลย แล้วก็ประกาศเพิ่มงบลงทุนหรือ CapEx ด้วยนะ
CapEx นี่คือค่าใช้จ่ายในการลงทุนสินทรัพย์ระยะยาวใช่ไหมครับ เช่นสร้าง Data Center เพิ่ม
ถูกต้องค่ะ เขาประกาศเพิ่มเป็น 85,000 ล้านดอลลาร์ จากเดิมที่ตั้งไว้ 75,000 ล้าน ก็เพื่อรองรับความต้องการทั้งคลาวด์แล้วก็ AI ที่เพิ่มขึ้นนี่แหละค่ะ
แล้วตลาดตอบรับยังไงบ้างครับ หุ้น GOOGL
หุ้นก็ตอบรับในแดนบวกนะคะ ในช่วงซื้อขายนอกเวลาทำการหลังประกาศผลประกอบการออกมา
โอเคครับ ก็น่าจะส่งผลดีต่อตลาดวันนี้ด้วย ทีนี้มาดูอีกตัวที่คนสนใจเยอะมาก Tesla ครับ TSLA เป็นไงบ้าง
อ๋อ เทสลานี่ผลงานจะสวนทางกับ Alphabet หน่อยนะคะ คือผลประกอบการ Q2 ออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้ค่ะ รายได้ลดลง 12%เมื่อเทียบกับปีก่อน เหลือ 22.5 พันล้านดอลลาร์ ส่วนกำไรต่อหุ้นแบบปรับปรุงแล้ว adjusted EPS อยู่ที่ 0.40 ดอลลาร์ หรือ 40 เซนต์ค่ะ
อ้าว ต่ำกว่าคาดเหรอครับ แล้วเขาให้เหตุผลว่ายังไงบ้าง
บริษัทก็อ้างถึงสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจมหภาคที่ไม่แน่นอนนะคะ ที่ส่งผลกระทบ แต่เขาก็ยังยืนยันแผนเดิมนะคะ ว่าจะเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ที่ราคาเข้าถึงง่ายขึ้น ภายในปีนี้
แต่ที่น่าแปลกใจนิดหน่อยคือ ถึงแม้ตัวเลขจะไม่ดีแต่เหมือนว่าหุ้น TSLA กลับบวกได้เล็กน้อยหลังประกาศหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ บวกขึ้นมาเล็กน้อย ซึ่งก็น่าสนใจมาก ดูเหมือนว่าตลาดอาจจะมองข้ามตัวเลขผลประกอบการในปัจจุบันไปพอสมควร
แล้วไปให้ความสำคัญกับอะไรแทนครับ
น่าจะเป็นเรื่องของอนาคตมากกว่าค่ะ อย่างเรื่อง Robotaxi หรือว่าหุ่นยนต์ Optimus ที่คุณอีลอน มัสก์พูดถึงบ่อยๆ ในช่วงหลัง
อ๋อ คือนักลงทุนยังเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ระยะยาวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ มากกว่ายอดขายรถยนต์ในตอนนี้
เป็นไปได้สูงเลยค่ะ นักวิเคราะห์หลายคนก็ให้ความเห็นทำนองนี้เหมือนกัน คือจับตาคำพูดของคุณมัสก์ในช่วง earnings call มากกว่าตัวเลขทางการเงินจริง ๆ มันก็สะท้อนว่านักลงทุนยังคงเดิมพันกับนวัตกรรม แล้วก็แผนในอนาคตของ Tesla อยู่มากจริง ๆ ค่ะ
เข้าใจครับ ก็เป็นสไตล์ของหุ้น Tesla เขาเลยเนาะ แล้วมี Big Tech ตัวอื่นอีกไหมครับ
มี AT&T ค่ะ ตัว T อันนี้บวกขึ้นมาประมาณ 1%กำไรดีกว่าคาด แต่ว่ายอดผู้สมัครใช้อินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์หรือเน็ตบ้านเนี่ยออกมาน่าผิดหวังหน่อย แต่ยอดผู้ใช้บริการโทรศัพท์ไร้สายหรือมือถือก็ยังเพิ่มขึ้นได้ดีนะคะ 401,000 ราย แล้วบริษัทก็ยังคงเดินหน้าลงทุนในเครือข่ายไฟเบอร์อย่างต่อเนื่องค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ ทีนี้ขยับมาดูเรื่องนโยบายกันบ้าง เห็นว่ามีความเคลื่อนไหวสำคัญจากทำเนียบขาวเกี่ยวกับ AI
ใช่ค่ะ อันนี้มาจากรายงานของ Bloomberg Tech เหมือนกันนะคะ เขาพูดถึงแผนปฏิบัติการ AI ของสหรัฐ หรือ USAI Action Plan ค่ะ
ครับ แผนนี้เน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษครับ
ดูเหมือนว่าจะเน้นเร่งสร้างความได้เปรียบทางเทคโนโลยีแบบเต็มที่เลยค่ะ หลักๆ ก็มีเรื่องการสร้าง Data Center ให้รวดเร็วขึ้น การยกเลิกกฎระเบียบเกี่ยวกับ AI ที่มองว่าเป็นภาระ แล้วก็ส่งเสริมโครงสร้างพื้นฐานเทคโนโลยีของอเมริกาเอง หรือที่เขาเรียกว่า American Tech Stack นะคะ รวมถึงเรื่องพลังงานที่จะมาสนับสนุนด้วย นอกจากนี้ก็ยังส่งเสริม Open Source AI แล้วก็การส่งออกเทคโนโลยี AI ของอเมริกาด้วยค่ะ
โอ้โห ดูเป็นการเร่งเครื่องเต็มที่เลยนะครับ เพื่อแข่งขันในเวทีโลก
ใช่ค่ะ เป็นความพยายามเร่งสร้างความได้เปรียบอย่างชัดเจน แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งนะคะ ความเสี่ยงมันก็มาพร้อมกับการพัฒนาที่รวดเร็วแบบนี้เหมือนกัน
ความเสี่ยงด้านไหนครับ
ก็ด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์นี่แหละค่ะ Bloomberg Tech ก็รายงานข่าวใหญ่อีกเรื่องเหมือนกัน เป็นเรื่องการแฮ็ก Microsoft SharePoint ค่ะ
SharePoint โดนแฮ็กเหรอครับ กระทบเยอะไหม
กระทบค่อนข้างเยอะเลยค่ะ พบว่ามีหน่วยงานราวๆ 400 แห่งถูกเจาะระบบเข้าไป ที่น่ากังวลคือ ในนั้นรวมถึงหน่วยงานความมั่นคงนิวเคลียร์แห่งชาติของสหรัฐ หรือ NSNA ด้วย
โอ้โห NSNA เลยเหรอครับ ที่ดูแลเรื่องอาวุธนิวเคลียร์น่ะนะครับ
ใช่ค่ะ หน่วยงานที่ดูแลการออกแบบอาวุธนิวเคลียร์เลย ตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะว่ามีข้อมูลที่อ่อนไหวมากๆ รั่วไหลออกไปหรือเปล่า แต่แค่การที่แฮกเกอร์สามารถเข้าถึงข้อมูลเข้าระบบ หรือ credentials ได้เนี่ย ก็ถือเป็นเรื่องที่น่ากังวลมากแล้วค่ะ
น่ากังวลจริง ๆ ครับ แล้ว Microsoft เขาว่าไงบ้าง
Microsoft ก็ออก patch มาแก้ไขแล้วนะคะ แล้วก็มีการประเมินเบื้องต้นว่าอาจจะเป็นฝีมือของกลุ่มแฮกเกอร์ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลจีนค่ะ
อืม เรื่องใหญ่เลยนะครับเนี่ย มันก็ตอกย้ำนะว่าเร่งพัฒนาเทคโนโลยีก็เรื่องหนึ่ง แต่เรื่องความปลอดภัยนี่ก็ประมาทไม่ได้เลยจริง
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นสองด้านของเหรียญที่ต้องบริหารจัดการให้ดีเลยค่ะ
ๆ ครับผม นอกจากเรื่องใหญ่ ๆ อย่างผลประกอบการ Big Tech กับนโยบาย AI และความเสี่ยงแล้ว มีข่าวอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกไหมครับวันนี้
มีอีกเล็กน้อยค่ะ อย่างเรื่องหุ้นมีมค่ะ จำได้ไหมคะ ปรากฏการณ์เมื่อปี 2021
อ๋อจำได้ครับ ที่รายย่อยเข้าไปปั่นหุ้นกัน
ใช่ค่ะ Investopedia เขาก็รายงานว่าเหมือนหุ้นมีมจะกลับมาคึกคักอีกรอบนะคะ มีหุ้นอย่าง Kohl's, Opendoor, Krispy Kreme, DNUT แล้วก็ GoPro GPRO ที่ราคาพุ่งขึ้นผิดปกติ เขาก็คาดกันว่าน่าจะเกิดจาก short squeeze อีกแล้ว คือรายย่อยเข้าไปซื้อดันราคา บีบให้คนที่short sell ไว้ต้องรีบซื้อคืน
แล้วมันจะเป็นสัญญาณอะไรไหมครับ การกลับมาของหุ้นมีม
ก็ยังบอกยากนะคะ อาจจะเป็นแค่พลุเล็กๆ หรืออาจจะเป็นสัญญาณเตือนถึงภาวะฟองสบู่ในบางจุดของตลาดก็ได้ ต้องคอยติดตามดูค่ะ
ครับผม น่าสนใจครับ
แล้วก็มีข่าวจากฝั่ง Apple ค่ะ อันนี้มาจาก Bloomberg Tech เหมือนกัน เขาเปิดตัวแผนประกันอุปกรณ์ใหม่ชื่อ Apple Care Plus แบบใหม่คิดค่าบริการเดือนละ 20 ดอลลาร์ จุดเด่นคือมันครอบคลุมอุปกรณ์ได้ถึง 3 ชิ้นเลย ทั้ง iPhone Vision Pro แล้วก็ Apple Watch รวมประกันอุบัติเหตุ จอแตก แบตเตอรี่ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือด้านไอทีตลอด 24 ชั่วโมงด้วย
โอ้ ครอบคลุมเยอะเหมือนกันนะครับ 3 อุปกรณ์ 20 เหรียญ
ใช่ค่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ที่ Apple พยายามจะสร้างรายได้จากฝั่งบริการให้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
เข้าใจครับ แล้วสินทรัพย์อื่นๆล่ะครับ พวก bitcoin ทองคำน้ำมันเป็นไงบ้าง
ค่ะ ถ้าดูสินทรัพย์อื่น ๆ นะคะ bitcoin ล่าสุดซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ 118,700 ดอลลาร์ ก็ปรับตัวลงมาจากระดับสูงสุดในช่วงกลางคืน ที่เคยขึ้นไปแตะ 120,300 ดอลลาร์ แต่ก็ยังถือว่าอยู่ใกล้ ๆ สถิติสูงสุดเดิมที่ 123,000 ดอลลาร์นะคะ
ก็ยังแกว่งตัวในระดับสูงอยู่
อยู่ที่ 3,400 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ส่วนราคาน้ำมันดิบ WTI ขยับขึ้นเล็กน้อยค่ะ บวก 0.2%มาอยู่ที่ 65.40 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ
โอเคครับ ข้อมูลครบถ้วนรอบด้านจริง ๆ ครับวันนี้
ค่ะ ก็พยายามรวบรวมมาให้ครอบคลุมที่สุดนะคะ
ถ้าให้สรุปภาพรวมของวันนี้อีกครั้งล่ะครับ มองว่าปัจจัยหลักๆ ที่ขับเคลื่อนตลาดและความเสี่ยงที่ต้องจับตาคืออะไรบ้าง
ได้ค่ะ สรุปภาพรวมวันนี้ก็คือตลาดโดยรวมเนี่ยได้แรงหนุนสำคัญมาจากข่าวดีเรื่องข้อตกลงการค้าสหรัฐญี่ปุ่น ที่ช่วยคลายกังวลเรื่องภาษีไปได้พอสมควรนะคะ ส่งผลให้ดัชนีหลักๆ ปรับตัวขึ้นทำนิวไฮได้ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ยังมีความไม่แน่นอนซ่อนอยู่จากผลประกอบการของบางกลุ่มธุรกิจ โดยเฉพาะกลุ่มที่เชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมยานยนต์ แล้วก็ความกังวลเรื่องผลกระทบจากนโยบายภาษีที่ยังไม่ชัดเจนอย่างกรณีของ TXN ที่เราคุยกันไป
ครับ
อย่าง Alphabet หรือ Tesla ที่ถึงแม้ผลประกอบการจะไม่ดี แต่ตลาดก็ยังมองไปที่อนาคต และจากฝั่งภาครัฐเองก็มีแผน USAI Action Plan ออกมา แต่การเร่งพัฒนานี้มันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ อย่างกรณีการแฮ็ก Microsoft SharePoint แล้วก็บวกกับความผันผวนจากหุ้นมีมที่กลับมาสร้างสีสัน แต่ก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนบางอย่างที่เราไม่ควรมองข้ามได้เหมือนกันค่ะ
เป็นภาพที่ซับซ้อนจริง ๆ นะครับ มีทั้งปัจจัยบวก ปัจจัยลบ ความหวัง ความเสี่ยง ปะปนกันหมดเลย ข้อมูลวันนี้ครบถ้วนมากจริง ๆ ครับ ทั้งภาพใหญ่ของตลาด ภาพย่อยรายอุตสาหกรรม รายบริษัท ไปจนถึงนโยบายและความเสี่ยงต่างๆ ก็คงจะมีประเด็นให้เราได้ขบคิดกันต่อทิ้งท้ายนะครับว่าท่ามกลางการเร่งพัฒนาเทคโนโลยีที่เร็วมาก ทั้ง AI ทั้งยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งมันก็เกิดขึ้นพร้อม ๆ กับความตึงเครียดทางการค้า กฎระเบียบต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และก็ความเสี่ยงด้านไซเบอร์ที่ดูจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ปัจจัยที่ซับซ้อนเหล่านี้ มันจะส่งผลกระทบต่อทิศทางของตลาด และก็เศรษฐกิจโดยรวมในระยะข้างหน้าต่อไปอย่างไรบ้าง อันนี้น่าติดตามมากๆครับ เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกมากๆเลยนะครับ
ยินดีค่ะ
และขอบคุณนักลงทุนทุกท่านที่ติดตามรับชมกันจนจบนะครับ หากเนื้อหาในวันนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานไอเดียลงทุนด้วยนะครับ และถ้าหากอยากสนับสนุนช่องของเราเพิ่มเติม ก็อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกช่องไอเดียลงทุนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ก่อนใครสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน แล้วพบกับไอเดียการลงทุนใหม่ๆ ได้อีกครั้งในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ